ครับผมสวัสดีครับ ผมหมอบุญชิตนะครับผม ครับ นี่นะครับ ที่ข้างหน้าก็คือต้นชิงชี่นะครับ อีสานเรียกต้นสีซูครับ นี่นะครับ ครับต้นใหญ่นะครับต้นนี้ครับเราจะให้ดูลูกของเขานะครับ นี่ครับผม ครับนี่ครับผม นี่ลูกของเขาครับนี่ ใกล้สุกแล้วครับนี่นะ ครับ ต้นชิงชี่ครับ นี่ต้นใหญ่มากนะครับ ดูดอกนะครับ หลายท่านก็อยากเห็นดอกนะครับเดี๋ยวให้ดูดอกครับนี่ลูกของเขาครับ เห็นแล้ว นี่ ลูกของเขาครับ นี่ดอกครับ นี่นะครับ ดอก ต้นชิงชี่นะครับ อีกประมาณสัก2-3 เดือน นี่ ลูกของเขาครับก็จะสุกครับผม นี่ เต็มเลยครับ นี่ครับต้นใหญ่ครับผมต้นนี้ครับผม ครับแต่มดส้มเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ จะให้ดูดอกสวยๆครับ ครับ นี่ครับผมดอกของเขา ครับ นี่นะครับดอก ครับต้นชิงชี่ครับ ต้นใหญ่มากเลยครับต้นนี้ครับผม นี่ครับ ครับ นี่1 ใน 5ของยาตำรับยาห้ารากนะครับ ต้นใหญ่ครับผม ลำต้นเขาก็มีหนามอยู่นะครับผมนี่ครับผม ครับ ต้นชิงชี่1 ใน 5ของยาตำรับยาห้ารากนะครับ ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ ครับ ดูข้างบนครับผม เต็มหมดเลย ต้นชิงชี่ครับ15ของยาตำรับยาห้าราก อีสานเพิ่นต้นซีซูครับอีสานซีซู ครับนี่นะครับต้นชิงชี่ครับผม ครับต้นใหญ่ครับนี่ ครับครับผม